เหมือนเราโฆษณาขายยาเรานั่น ขายยาปวดหายทันใจแล้วนะเราก็พูดตามคุณภาพเราไป ใครปวดฟันใครปวดศีรษะก็มาซื้อยา เราก็โฆษณาของเราจะชื่อจะมาก็มาไม่มาเราก็อย่าไปว่าเขา จะไปขึ้นไปว่ากับบ้านเขาทำไมไปไม่ชื่ออุบายทั้งนั้นแหละตัวธรรมะจริงๆใครจะมองเห็นไหมล่ะ ฮะ มองเห็นไหมไม่มองเห็นหรอก ก็ว่ามันไม่มีรูปร่างอะไรเนี่ย ไม่ต้องเปรียบเทียบมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นมีอุบายทั้งนั้นธรรมะนี่ให้เขาไปรู้ตรงนั้นเนี่ย ไอ้ธรรมะจริงๆมันจะเห็นอะไรมันจะมีอะไรไหม ให้คิดดูสิ ไม่มี คนจะให้ธรรมะจริงๆไม่มี มีแต่ให้อุบายให้รู้จักธรรมะ เป็นอุบายทั้งนั้นน่ะ ให้รู้จักธรรมะเพราะธรรมะอันนี้เมื่อพูดตามส่วนแล้วนะ จะให้คนอื่นโดยตรงไม่ได้ นอกจากอุบายเท่านั้น ฟังคำพูดของท่านที่พระพุทธเจ้าท่านว่าอัคตาโลตถาคตา ถ้าตถาคตเป็นแต่ผู้บอก ธรรมะอยู่ตรงไหนล่ะ ธรรมะอยู่ตรงไหนล่ะ ต้องไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะ แต่ก็ท่านในสรรเสริญที่คนเชื่อกับบุคคลเชื่อคนอื่นใช่ด้วย ท่านไม่สรรเสริญท่านสรรเสริญว่าบุคคลที่รู้ด้วยตนเอง คือมันชัด ถ้ารู้ด้วยตนเองนะปัญหามันหมด ถ้ารู้กับคนอื่นนะปัญหามันเหลืออยู่ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคุณทั้งหลายมาวัดวันนี้ คุณได้มาแล้วปัญหาที่จะต้องถามมาวัดบันกอนอกอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรก็หมด วัดป่าพงเป็นยังไงอันนี้ก็หมดเพราะคุณไม่เห็นด้วยตนเองแล้ว ถ้าคุณไม่เห็นด้วยตนเองถามแต่คนอื่นมานะชีวิตของคุณมีอย่างน้อยเลย วัดป่าพงเป็นไงเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นก็อธิบายฟัง คนอื่นมาถามอีกวัดป่าพงเป็นไง จนตายไม่รู้จักวัดป่าพง ไม่ชัด เพราะอะไร เพราะไปฟังคนอื่นพูด แน่ รู้ไหมรู้แต่มันไม่ชัด รู้แต่ว่ามันไม่ถึง มันถึงมีปัญหาอยู่ วันนี้พวกคุณทั้งหลายคงจะหมดปัญหาแล้ววัดป่าพงอยู่ตรงไหน วัดบ้านปอนอกอยู่เป็นอย่างไร ท่านอาจารย์เป็นอย่างไรไหมปัญหาเหล่านี้พวกคุณทั้งหลายจบ นะเพราะอะไร เพราะอะไรมาเห็นด้วยเองด้วยตัวเอง จะเอาที่ไหนมารู้อีกมันก็สุดแค่นี้แหละ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะให้ภาวนา ให้มันเห็นชัดด้วยตัวเอง ถ้าไปเชื่อคนอื่นอยู่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าคนยังโง่อยู่ ยังโง่ เชื่อแล้วท่านเอามาพิจารณาอีกให้มันเชื่อเกิดขึ้นครั้งที่สอง ตามเป็นจริงอย่างนั้น อันนี้เราก็เหมือนกันนั่นแหละ เราก็เหมือนกันเช่น ผมเคยคิดว่าในเวลานี้นะคนทำบุญเห็นว่าบุญมันดีดีใครก็ทำบุญกัน ก็ดีอยู่แต่ว่าการละบาปนั้น ไม่คำนึง ไอ้การละบาปนั้นมันยิ่งกว่าการกระทำบุญแล้ว การละบาปโจรมันละไม่ได้เห็นไหม แต่ว่ามันให้ทานได้บุญ มันไปปล้นได้มามันแจกของได้สบายเห็นไหม แต่ให้โจรไม่ให้กระทำบาปไม่ได้ นี่มันมีน้ำหนักกว่ากันอย่างนี้ การทำบุญใครก็ทำเป็น เห็นไหมคือมันเป็นปฏิกิริยาแบบนานแล้วการทำบุญการละบาปนี่เอาสิลองสิ โจรทำไม่ได้ถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนดี โจรมันให้ทานก็ได้ให้ทำอะไรก็ได้ เอาของให้คนอื่นได้ แต่ว่าให้มันละความชั่วจริงๆนั่นโจรไม่ยอม นี่เท่านี้ก็รู้จักแล้ว ที่การกระทำนี่ก็เหมือนกันการประพฤติปฏิบัตินี่ก็เหมือนกัน นะ การฟังมันไม่ค่อยยากแล้ว การกระทำนั่นที่มันยาก ไม่ทำ มันต้องเห็นด้วยการกระทำ ไม่ต้องเห็นด้วยการฟัง แต่ฟังมาแล้วก็เห็น แต่มากระทำขึ้นเห็นชัดก็ไปกว่านั้นอีกมันเป็นครั้งที่สองที่สามแล้ว มันจะไม่มีปัญหา เรานี่ก็คงมีปัญหาอย่างนี้ตลอดไปเพราะอ่านตำรานี่เว้ย อาจารย์นั่นว่าอย่างนั้นอาจารย์นี่ว่าอย่างนี้สาวกองค์นั่นว่าอย่างนั้นสาวกองค์นี้ว่าอย่างนี้งมตัวเราเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้จักนะ พระโมคคัลลาท่านก็ดีทำเหมือนท่านนั่นแหละ ภาษาดิบุตรนี่ท่านก็ดี แต่มันดีภาษาดิบุตรดีพระโมคคัลลา เราเคยลงมือทำกันไหมล่ะยังเลย จะอ่านดูซะก่อนเนี่ยก็ตายก่อนเท่านั้น คือมัน